เราจะไม่มั่นใจหรอว่าเราเป็นคนเก่ง
เพราะเราคือเซเปียน
ในเมื่อเราเซเปียนเซเปียน
เปียนอะเซเปียน
มนุษย์อะมันเอาตัวรอดใช่ไหมเหมือนกับที่กูเคยกูเล่าในคลิปนั้นว่าแบบสมองเราจำแบบนั้นอะ
อืม อืมอืมอืม เออเออเออ
เออ คือมันเป็นการเอาตัวรอด อยากจะระวังภัย
อืม
เหมือนมันจะแต่ก่อนมันจะเป็น มันไม่ใช่ที่โล่งนะมันจะมีแบบหญ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืม เออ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 
เราก็ต้องยืนให้สูงขึ้น เพราะเวลาเสืออะ
อืม
มันจะหมอบงี้มาใช่ไหม
อื
เสือสิงโตหรือสัตว์ที่แบบเป็นนักล่า
ม อืมอืม
มันจะหมอบหมอบมา
อืม
ดังนั้นมึงจะมองไม่เห็นเขา
อืม
มึงจะกลายเป็นเหยื่อ
อืม
สิ่งที่เราวิวัฒนาการขึ้นมาก็คือมึงพยายามยืนขึ้น
อ๋อจากตอนแรกที่อย่างเงี้ยนะอืม
ใช่เพื่อที่จะมองได้ไกล
อืม
มองพวกนักล่าไอ้พวกนี้เริ่มล่าเราได้น้อยลง
อ๋อ
อืม
เราก็เลยรอดชีวิตได้มากขึ้น
ใช่
เฮียเฮียพี่เฟิร์น
แต่ที่มันเริ่มตรงขึ้นมา
อืม
เพราะว่าระหว่างที่เรางอ กล้ามเนื้อเราเริ่มใช้มันมากขึ้น ตอนแรกมันงอเพราะว่ากล้ามเนื้อของเรายังโครงสร้างกระดูกเราอะ
อืม อืมอืม
มันยังไม่เพียงพอที่จะรองรับกับท่านี้
อืม อืม
หลังๆมามันเลยการมีการขยายพวกสะโพก
อ๋อมันจะรับน้ำหนักช่วงบนได้
อืม ใช่ เพื่อให้เราอะรับน้ำหนักช่วงบนได้ ก็เราก็จะยืนตรงขึ้น
เชี่ย
และจริง ๆอะเราอะทุกคนอะ <chuckles> มาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันนะ
ก็คือเป็นญาติกัน
ใช่เราคงเป็นญาติห่างๆกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่เรามารบแย่งชิงแผ่นดินกันทีหลัง <chuckles> มันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนแบบ
ทำเหี้ย อืมอืม
คนที่อยู่ฝั่งยุโรปอะ
โครงหน้าเหรอ
โครงหน้าเขาจะเปลี่ยนไป แต่จริงๆอะแต่ก่อนเราหน้าเหมือนกัน
อืมอืม หรอ
ใช่
อีเหี้ยกูหน้าอินเตอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน ใช่หน้าเหมือนฝรั่ง <chuckles>
อันนี้จีนสัก
แล้วแบบเหมือนอากาศหนาวโพรงจมูกเขาก็ต้องปรับ
อืมอืม อ๋อสภาพอากาศเหรอ
ให้มันเข้ากับแบบ สภาพอากาศความเป็นอยู่
เชี่ย คือเขาก็เลยดั้งโด่งขึ้นมาเลย
ใช่ เพราะมันจะเปิดโพรงจมูกตรงนี้
อ๋อซึ่งเราอากาศดี
เราก็ใช่เราก็ต้องใช้ให้หมอพาเราไปสู่ยุคเซเปียน
อีเหี้ย
<chuckles> ไม่แต่ตอนนั้นมันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครมีดั้งกันเลยมึง กูจากในหนังสือที่กูอ่านมา ไม่มีใครมีดั้งเลยมึง
อ๋อแสดงว่าเราคือคนพื้นฐานอืม
ใช่ใช่แล้วก็ กูอ่านมาก็คือมันจะมีคนที่แบบ คนก็จะแบบแยกไป
อืมอืมอืม
มีหลายเผ่า
อืม
แต่ว่าสายพันธุ์ที่รอดมาได้อะก็คือเซเปียน ก็คือเผ่าพันธุ์ของเรานั่นเอง
อืม เชี่ย
เซเปียนเซเปียนเซเปียนคือฉลาด
เลยเหรอ
เออแล้วมึงคิดดูเราเป็นมนุษย์ที่แบบ เซเปียนเซเปียนนะมึง <chuckles>
กูว่าจริงๆการรับข้อมูลของมึงทำให้มึงมั่นใจมากขึ้นนะ
เออ เราจะไม่มั่นใจหรอว่าเราเป็นคนเก่ง
เพราะเราคือเซเปียน
ในเมื่อเราเซเปียนเซเปียน